มูเตลูไหว้พระต่างๆนานา
มั่นใจมากว่าเด็กผู้หญิงเกือบทุกคนเริ่มต้นจากสิ่งเดียวกัน ซึ่งก็คือหนังสือ
ถูก I like ล่าสุดที่แบบทำ water fasting อะทุกคนเราก็เพราะว่าการบนเนี่ยแหละ หลังจากอัดคลิปเสร็จก็จะต้องมีนัดดูดวงต่อ
หมอเดียวกัน
เพื่อนทุกคนในกลุ่มดูหมด
มันคือ
ตรงมาตลอด
เจนว่าไม่เอาไม่ไปเปิดตัวกับคนอื่น
ใช่กลับมาแล้วนะคะ กับช่อง meenamalist Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ ชื่อช่องจาก M E E N A นะคะ เปลี่ยนเป็น M I N A นะคะ เพราะว่าเนื่องจากไปดูหมอดูมาแล้วหมอดูบอกว่าถ้าเปลี่ยนอะมันจะดีขึ้น แล้วซึ่งก็ตรงกับคอนเทนต์วันนี้ที่เราจะมาพูดกัน เรื่องมูเตลูไหว้พระต่างๆนานาดูดงดูดวงของเราทั้งสองคน ซึ่งวันนี้ก็มีแขกรับเชิญก็คือนุ้ยนะจ๊ะ คือนางมาเยี่ยมชานที่ซานดิเอโกจากมิชิแกนมานานมาก
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์เนาะๆเหมือนไม่อยู่เลย โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะทุกคน อยากจะถามหน่อยว่าเริ่มที่จะแบบเข้ามาเป็นสายมูเตลูอะเริ่มเมื่อไหร่อะไรยังไงมาเรื่อยๆยังไงไหนลองไล่เรียงสิ
อืม เริ่มต้นเหรอ
อืม
เราว่าของเรามันเริ่มต้นแบบ
ยังไง
มัธยม แล้วเรามั่นใจมากว่าเด็กผู้หญิงเกือบทุกคนเริ่มต้นจากสิ่งเดียวกัน ซึ่งก็คือหนังสือ
ถูก I like
<laughs>
มีคอนเทนต์ที่แบบนั่งดูแบบเหมือนไทยไฟอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น
เมฆดวงดาว
พระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็ดูอ่ะตอนนี้เป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
พระจันทร์พระอาทิตย์ แล้วเราต้องมาสลับตำแหน่ง
ชีวิตรันด้วยหนังสืออะไร พอเริ่มโตขึ้นเราแบบมีเงินมากขึ้น เราก็จะเริ่มมี item ละ เครื่องราง
จากญี่ปุ่นจากไต้หวันฮ่องกงซื้อไว้ก่อน
โตมาอีกเราก็จะเริ่มโทรนัดหมอดู นัดคิว อะไรไม่นะ
เราเหรอ คือต้องบอกว่าที่บ้านเป็นสายไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งอาก็จะเป็นสายไหว้แบบเทพแขก เทพ เทพต่างแบบบ้านแม่ก็จะเป็นไหว้เทพจีนต่างๆ แล้วก็ไหว้เจ้าอยู่แล้ว
เริ่มจากขอแบบว่าเออไหว้ขอนะเหมือนอย่างตรุษจีนเนี่ยก็ขอว่าปีนี้เป็นยังไงนู่นนี่นั่นหรือว่าถ้าแบบปีใหม่ไทยก็จะแบบไปไหว้พระกับฝั่งอาฝั่งพ่ออะไหว้เริ่มขอละอ่ะขอก็ต้องเริ่มดีกรีหนักขึ้นก็คือการบนนั่นเองคือการบนเนี่ยเนื่องจากเป็นลูกบดินบดินหนึ่งนะคะก็คือบนกับท่านเจ้าพระยาแล้วก็วิ่งรอบสนามบ่อยมากสมัยมัธยม
การบนเนี่ยมันก็ติดนิสัยมาไง ล่าสุดที่แบบทำ water fasting อะทุกคน เราก็เพราะว่าการบนเนี่ยแหละ ก็เลยต้องทำ
พอเริ่มมีเงินก็จะมีการดูดวงเกิดขึ้นดูแบบเก่งมากเป็นนักดูดวงไกลแค่ไหนก็ขับรถไปพอดูคิวยาวแค่ไหนก็รอ
คิวยาวแค่ไหนก็จอง
ก็ยอม
แต่ว่าการดูดวงอะมันก็ไม่ได้หมอดูเขาไม่ได้ตรงทุกคน มันก็จะเจอหมอดูที่แบบตรงสเปคกับเรา
อืม
ซึ่งก็เพิ่งเจอช่วงนี้ที่แบบหมอที่ตรงแบบดูสามคนตรงหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่จริงวันเนี้ยหลังจากอัดคลิปเสร็จก็จะต้องมีนัดดูดวงต่อกับอาจารย์ปุยที่หนุ่ยก็ดูเหมือนกันเพื่อนทุกคนในกลุ่มดูหมด
หมอเดียวกัน มันคือ
ตรงมาตลอดแล้วก็ตรงมาโดยใช่เราก็ตรงมาโดยตลอด
ก็แนะนำแนะนำกันเองอะ
ซึ่งแบบไม่อยากจะไปเถียงเขา แล้วคือเขาไม่ได้ตรงก็ตรงคนอื่นด้วยที่แบบไปดูไพ่มา
ใช่
เริ่มมีการมูเรื่องหินนะคะ หินมงคลต่างๆ คือสมัยนั้นอะที่เขาฮิตก็คือซื้อมาถึงข้อมือรู้เลยว่าหินอะไรช่วยอะไรเรื่องอะไร
ไลลาต่าง
แบบ lucky stone ก็คือจัด แล้วนอกจากนี้ก็คือไลลาไลลาก็มีแบบเอามาจากวัดเลย คือไม่ได้ซื้อของไลลาคือเหมือนเพื่อน เพื่อนเราอะชัญญาซิยามูเลตนะคะ ถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ ไอ จี ให้นะคะ ก็คือเพื่อนเราก็คือแบบไปเอามาจากวัดก็ขายเป็นแบบเครื่องรางที่ร้อยกระหินเหมือนกัน ล่าสุดอะก็คือมีการแบบวอลเปเปอร์ทุกคน ตอนแรกก็เริ่มจากสองร้อย สามร้อย แต่ว่าช่วงเนี้ยชีวิตมันหนักหน่วงเหลือเกิน สามพัน บาท คือวาดใหม่หมดเลยทุกอย่างมีพื้นดวงมีชื่อด้วยทุกคน วันดงวันเดือนปีเกิดมีหมด
ก็ทั้งมูทั้งนี้ก็มูเอาให้มันแบบสุด ยังไม่จบแค่นี้ เรื่องสีพงสีผมเลิกงามยามดีคือใช้หมดทุกอย่าง
เออ มีเรื่องนี้ด้วย สีเสื้อมงคล
เออ ใช่ คือจำได้เลยว่าช่วงถ้าแบบทำสีถ้าใช้สีแดงเนี่ยดวงจะไม่ดีทุกสักครั้งเลย ก็เลยไม่ใช้เลยของสีแดงแบบไม่เอาทำผมสีแดงก็คือแบบตอนนั้นไปแพ้กุ้งที่ฮาวาย คืองงมาก คือไม่แพ้กุ้งเลยตลอดชีวิตเข้าโรงพยาบาลเลยจ้ะ
คืออาจจะแบบคิดไปเองแต่ว่าเรื่องแบบนี้ก็คือความเชื่อส่วนบุคคล
เออ
ซึ่งไม่มีใครสามารถแบบมาบอกได้นะคะ ว่าเชื่อไม่เชื่อ
แล้วเราเชื่อไหม
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
คือทุกวันเนี้ยที่แบบมูหนักๆเลยนะ ก็คือไหว้เทพฮินดูนี่นะคะ ก็คือหน้าตรงบ้านเราที่มีในบ้านเราเลยนะ คือก็มีพระพิฆเนศมีพระแม่ลักษมี มีพระแม่อุมา มีพระสังกัจจาย แล้วก็มีพระแม่สุรสวดี ก็คือไหว้คือบูชาท่าน เพราะว่าแบบเชื่อจริงสาเหตุอะไรหรือว่าแบบเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นที่ทำให้หนุ่ยอะมาเชื่อ
ปาฏิหาริย์เลยเหรอ
มาเชื่อเรื่องนี้
ปกติเราเป็นคนไม่บนนะเพราะแม่บอกว่าเออขอเอาดีกว่าอย่าไปบนเพราะบางทีเราบนแล้วเราลืมลืมแก้อะไรเงี้ยมันมันไม่ดีก็เลยหลักๆจะขอแต่ว่าก็เคยบนอยู่ครั้งหนึ่งบนเพราะว่าหมอดูบอกว่าควรบน
อืม อืม
ก็คือบนที่อ่าพระพิฆเนศที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนนั้นไปบนเรื่องขอวีซ่ามาอเมริกาเพราะว่าช่วงที่เราขออะสถานการณ์มันเริ่มขอยากแล้วเราก็อยากจะเพิ่มความมั่นใจเราก็แบบเออขอลองทุกวิธีทางอะ
อืม อืม อืม
แล้วก็มั่นใจในเอกสารเราแล้วก็ด้วยความสบายใจของตัวเองก็คือไปบนซึ่งก็ได้จริงสัมภาษณ์ครั้งเดียวแล้วผ่าน
บางเรื่องก็หมอดูก็ทักว่าเดือนเนี้ยระหว่างช่วงเดือนเนี้ยอะไรเงี้ยเราจะป่วยนะ เราจะมีปัญหาสุขภาพ พอเอาจริงๆ พอถึงเวลานั้นจริงอะเออมันป่วยจริงมัน
อืม
อย่างตอนตอนนั้นก็ป่วยแบบไอไอแบบทั้งเดือนเลย the whole เดือนแบบ เพราะว่ามันช่วงเปลี่ยนผ่านอากาศ
แล้วมีนะมีไหม
ต้องบอกว่ามีช่วงหนึ่งอะติดนักดนตรีหนักมาก ตอนอยู่ไทยแบบว่า
เป็นช่วงที่เพิ่งรู้จักมีนาเลยตอนนั้นอะ
ใช่เพราะว่าไปด้วยกันพาเพื่อนป่าพาเพื่อนไปตามผู้ชายคือเจอครั้งแรกพาเพื่อนรวยไป
เจอครั้งแรกด้วยนะ <laughs>
ขับเดี๋ยวขับเองตามไปอะไรอย่างเงี้ย
กูกูนั่งหลังรถแล้วก็แบบอืมโอเค
แล้วคือแล้วคือก็งงไม่ว่าคือตอนนั้นนะก็คืองงมากเพราะแบบปกติจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเลยเหมือนแก้วแก้ไม่หายบอกว่าทำไมก็ทำไม่หายจนแบบว่าไปไหว้ตำหนักพระแม่กาลีซึ่งแบบพระแม่กาลีอ่ะเขาจะเป็นแบบอะไรไม่ดีเงี้ยเขามันจะขับไล่ออกจากตัวเราอะไรเงี้ยไปอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะคนที่พาไปก็คืออาพาไปเพราะตอนนั้นหน้ามันมืดมากเว้ยมันแบบมันเหมือนหน้าเหมือนแบบเหมือนโดนอะไรมาอะไรเงี้ยแล้วพอไปไหว้ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อะมันก็อยู่ดีมันก็หายไปเองอะไรล่าสุดอะเราต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเรานับถือแบบทางพระแม่ลักษมีมาเพราะว่าเรื่องความรักเรื่องเงินเรื่องความงามแล้วทีเนี้ยก็ให้เพื่อนไปไหว้แล้ววันนั้นอะก็พูดว่าแบบถ้าแบบว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยขอให้แบบมีเรื่องทำให้รู้นะทำให้แบบออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันถัดไปเรื่องแตก
อืม เทพฝั่งฮินดู
รู้หมดเลยทุกอย่างแบบไล่เรียงทุกสิ่งเออรู้หมดเลยแต่มันก็คือเวรกรรมอ่ะคือบางเรื่องอ่ะ
อืม เขาบางบางคนเขาเป็นแบบคู่เวรคู่กรรมอะ
ใช่คือคู่เวรคู่กรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไปจริงๆสิ่งที่เราทำได้ก็คือหนักเป็นเบาอ่ะ
อ่า
มากกว่าอะไรอย่างงี้แต่เรื่องแบบเนี้ยมันก็แล้วแต่วิจารณญาณของคนนะคะมันไม่ใช่ว่าแบบเออไปไหว้เรามีนาได้ทำไมเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออมัน ดูงมงายหรือแบบบางคนอาจจะมองว่าการมูการดูดวงการบ่นต่างๆมันงมงายหรือเปล่าแต่แบบ
เออ ใช ใช่
มันคือความสบายใจอะ
ใช่
เราสบายใจที่เราจะดูดวง
ที่จะทำแบบนี้อืม
เราไม่รู้เรารู้สึกว่าเราเราอยากรู้อนาคตว่าแบบเออถ้ามันดีเราจะได้สบายใจในการใช้ชีวิตถ้ามันไม่ดีเราก็จะได้ระวังตัว
หรือถ้ามันไม่ดีอ่ะ ใช่อย่างเช่นบอกหมอดูบอกว่าไม่ได้หนูแบบมันจำปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องเลิกปีใหม่อ่ะแต่ต้องอยู่ถึงปีใหม่เราก็คิดว่าอ้าวถ้าจะต้องเลิกปีใหม่ก็เลิกตอนนี้เลยดีไหมมันเสียเวลาเวลาไหมล่ะ
เออ เออ คือใดๆมันก็คือแบบมันมันต้องมีวิจารณญาณ
มันใดๆมันก็คือต้องเลิกอยู่ดีอ่ะเออ
เราก็ต้องแบบไม่ใช่แบบเชื่อหมอดูร้อยเปอร์เซ็นต์คือมัน
เออมันก็คืออยู่ที่เราด้วยว่าเราจะตัดสินใจจะทำอะไรยังไง
ใช่ อืม
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็คือชีวิตเรา
จริง
อืมไม่ใช่ว่าหมอดูบอกไม่ดีทำอย่างนี้ไม่ดีไม่ดีก็คือเชื่อหมอดูหมดก็
ก็จะคิดว่าแบบคือหมอดูอะค่ะตัวหมอดูพูดเองนะว่ามันอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกเดินทางหนึ่งหรือสอง
เออ เออ
อืมแล้วหมอดูสองคนอะบอกเหมือนกันว่าแบบอยู่ก็ได้นะแต่ถ้าไม่อยู่อะก็ได้มันอยู่ที่เราเลือกเออคือ
เออ อืม
ต่อให้ยูเลือก choice เนี้ยมันก็จะเป็น choice ต่อไป
ก็มีล่าสุดเหมือนกันกับเรื่องของ wallpaper ก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนมารูปหนึ่งก่อนแล้วเราก็
เออ
ในวอลนั้นอ่ะเขาก็จะมีแบบมีคำเหมือนอารมณ์แบบเป็นคำสวดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อธิษฐานใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนรูปแรก
ใช่ อืม
เราก็ขอขอขอว่าขอให้เขาทักมาแบบขอให้เขาทักมาเนี่ยแบบพูดออกเสียงเนอะว่ามันเป็นวิธีการของ <laughs> เออแล้วทักมาก่อนจริงเว้ยแล้วก็เลยแบบมีความโลภอ่ะกูอยากได้มากกว่าเปลี่ยนลายแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนคำขอใหม่ใช่ป่ะแบบคำเขาเรียกอะไรบทสวดใหม่
อ่า
ขอให้เขาแสดงความชัดเจนขอให้เขาแสดงความชัดเจนผ่านไปไม่กี่วัน
ขอบว่าอะไร
แม่งแสดงความชัดเจนชัดเจนว่าไม่เอาไม่ไปเปิดตัวกับคนอื่น
โอ้ยอันนี้แรงแบบแรงมาก
กูแบบ กูแบบเอ้าเออแต่ทุกคนก็บอกว่าเออเออดีแล้วมันจะได้แบบมันไม่ใช่เป็นการมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับคนนี้อะไรเงี้ยแต่ซึ่งเขาดีอย่างที่แบบเออเขาก็บอกเราว่าเขา
จริงจริงถ้าแบบ เขา man enough อะเขาแบบเขาเจนจริงๆอะถ้าเกิดคนไม่เจนแล้วคือจะ
เออ
keep อยู่ไว้อะเออ
ไม่ไม่ไม่ได้เมนชั่นใคร
ไม่อันนี้มันเรื่อง ไม่ได้เป็นเส้นขายไว้เฉยแต่ว่าก็อยู่ที่เราไงนะคะก็มีนากับหนุ่ยอะก็มีที่จริงอะมันก็จะมีรายละเอียดมากกว่านี้แหละถ้าเกิดแบบพูดแบบกับแก๊งเพื่อนๆอะนะแต่ว่าอันนี้ก็ YouTube ก็ไม่อยากจะแบบรุนแรงอะไรมากแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอยากรู้เรื่องมูที่ไหนอะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะจัด
<laughs> ลายแทง
จะจัดให้เต็มๆแบบจุกๆไปเลยแล้วก็คลิปหน้านะคะเราไม่จบแค่ อี พี นี้ค่ะคลิปหน้าเราจะมาเปิดเครื่องราง
item ต่างๆไม่ใช่แค่ของไทย
ไอเทมต่างๆที่พวกเราใช้กัน อืม
หรือของเอเชีย
อืม
นี่มีของอเมริกา
อันเนี้ยเขาละหนักอันเนี้ยยังอันเนี้ยยังไม่เท่าไหร่อันเนี้ยหนักเราเมื่อเช้าก็อยู่ดีก็สวดงงว่าตื่นมางงแบบเพื่อนสวดอะไรอ่ะ ไว้เก็บไว้ อี พี หน้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ subscribe ชื่อช่องเปลี่ยนแล้วนะ เป็น M I N A
A L I S T
ใช่ค่ะ เปลี่ยนช่องค่ะ ตามหมอดูนะคะ อย่าลืม subscribe กันเนอะ ก็วันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวมาต่อ
นุ้ยก็มีช่องนะ
หนุ่ยก็มีช่องนะ ได้ยินปะช่วยไป subscribe เพื่อเราด้วยนะคะ
เนอะช่องนอนุยนะคะ N O R R N U I แต่ไม่มีอะไรหรอกมีแต่เพลงมีแต่คอนเสิร์ต
แต่ถ้าใครชอบเพลงชอบคอนเสิร์ตต่างๆ ก็ไปดูได้ เพราะว่ามันจะมีวงอินดี้หรือว่าดนตรีต่างๆ นะ ก็ sorry กับทุกคนด้วยที่แบบเราหายไปนาน เพราะว่าก็ต้องไปดูแลจิตใจตัวเอง แล้วเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตในการคอนเทนต์ออกกำลังกุ้งออกกำลังกายกินนู่นนี่นั่นแล้วก็ water fasting นะ ไม่ลืมไม่เคยลืมค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันหนักหน่วงจริง หลายเรื่องจริง กลับมายืนได้แล้วทุกวันนี้ happy เวอร์นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย อย่าลืม subscribe นะ M I N A M A L I S T
L I S T